สวัสดีครับ พาแวะชมนะไอ้ดีๆนะฮะ บริเวณแยก กำแพงแสนนะครับ มีชาวบ้านร้องเรียนมานะฮะ มีจังหวะผมผ่านมาตรงนี้พอดี นะครับ มีเจ้าที่สอง นายนะฮะ ที่จะมาโบกเรียก ตรงบริเวณสามแยกนะฮะกำแพงแสนติดกับวัด สว่างนะครับ วัดบำรุง วัดไหมทางเข้าวัด ไม่ตั้งด่านนะครับ ตอนนี้ก็รถก็เยอะนะฮะรถเยอะ เราจะมาเรียกลักษณะแบบนี้นะ มีสองนายนะครับมีสองนาย สวัสดีนะครับสวัสดีหลายท่านนะครับสวัสดีนะครับ ดูนะสองนายแล้วกัน แวะเยี่ยมชมแล้วในการปฏิบัติหน้าที่นะ น้องนี่เขาเรียก บ่อยไหมตั้งบ่อยไหม
ก็เรียกเป็นบางครั้งด้วย
เหรอเรียกทุกวันเลยมาจอดทุกวัน
ไม่หรือทุกวันพวกนี้มาก็นั่งอยู่ตรงแยกแรก
อ๋อเหรออ๋อยิงมาก็เรียกเลยนะ ผมไม่ต้องตั้งด่านอะไรเรียกเดียวใครขี่มาก็เรียก อ๋อ นี่เราอยู่พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราอยู่แถวนี้ใช่ไหม อ๋อเหรอ นะ นี่นะ ไปดูนะดูการทำงานของเจ้าที่นะครับ บริเวณนี้ห้ามจอดนะครับขาวแดง ขาวแดงนะขาวแดง ขาวแดงนี้ห้ามเรียกนะครับห้ามเรียกจอดนะหรือห้ามจอดนะครับแล้วบริเวณนี้เป็นติดกับไฟแดงนะครับ เห็นไหมไฟแดง เป็นสามแยก นะ นะฮะ เปลี่ยนชุดละ นะ สวัสดีหลายท่านแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ ดูนะดูการทำงาน คนเดียวนะครับเมื่อสักพักนี้เปลี่ยนเสื้อนะครับ อีกหนึ่งท่าน เข้ารถฟอร์จูเนอร์นะครับแล้วก็ เข้าไปในบ้านเลยนะครับ บริเวณนี้ขาวแดงนะวันนี้ขาวแดง นะครับขาวแดงเห็นไหมห้ามหยุดห้ามจอดนะครับแต่รถคันนี้ รถใครฮะบริเวณนี้ขาวแดงนะห้ามจอดนะห้ามเรียกสภ.กำแพงแสนนะครับ60นะ บริเวณนี้นะห้ามจอดนะครับตรง ไฟแดงเห็นไหมไฟแดงสามแยกแต่พวกท่านมาจอดกัน ดูนะฮะ ดูนะฮะจอดกันหลายคันนึงรถใครนะจอดอยู่ตรงนี้นะขาวแดงเนี่ยห้ามจอดบริเวณนี้ บริเวณนี้นะกม1916ตปฐม เห็นไหม บริเวณขาวแดงนะ ขาวแดง นะครับ ทำงานลักษณะนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ ดูเอานะฮะ การทำงานนะขาวแดงนะครับ ขาวแดงขาวแดงบริเวณนี้สามแยกกำแพงแสน นะ นี่นะจะมี นะครับใบสั่ง นะ มีใบสั่งพร้อม ขอเรียกประชาชนเข้ามาเสร็จปั๊บเขาจะมานั่งเขียนตรงนี้นะครับไม่ต้องตั้งด่านไม่ต้องอะไรนะครับเห็นไหมใบสั่ง เนาะ ครบ ถูกต้องไหมครับ ฝากผบ.ตร.นะครับ ฝากนะ วิธีการปฏิบัตินะแบบนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับลูกน้องท่านนะครับยืนตรงสามแยกนะฮะกำแพงแสน แล้วจอดตรง ขาวแดง เห็นไหม ขาวแดง นะครับแต่ขาวแดง มีใบสั่งพร้อม เห็นไหม แน่นอนครับแน่นอน ท่านเดียวครับ เรียมีชาวบ้านนะร้องเรียนมานะฮะ ว่ามีประจำเลยครับตรงนี้ เนาะ นี่นะ ตรงนี้ขาวแดงหมดเลยนะยาวไปเลย ขาวแดงขาวแดง ยาวไปบริเวณนี้ไม่สมควรที่จะจอดนะครับตรงนี้ นะ ไม่สมควรที่จะจอดนะครับบริเวณนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นสามแยก ขาวแดงหมดเลย ขาวแดงหมดนี่ นะ ครับ ดูครับดูการทำงานนะ การทำงานนะครับ เห็นไหมบริเวณนี้นะเขาห้ามจอดนะ ห้ามจอดแต่เรียกประชาชนเข้ามาจอด ดูนะ ดูนะฮะ ผู้รับใช้กฎหมายนะครับสมควรที่จะรู้ว่าบริเวณนี้สมควรจอดหรือไม่จอด สมควรเรียกหรือไม่เรียก นะครับ ดูเอา ดูนะ ผมจะร้องขอนะ ให้เขียนใบสั่งคันนั้นนะ พับลงมาน้องพับลงมา เนี่ย ผมว่าเขียนใบสั่งคันนั้นให้ผมหน่อยดิคันนั้นน่ะ รถใครเนี่ยเขียนใบสั่งให้หน่อยดิ คนนี้ห้ามจอดนะ ขอได้ห้ามจอดแต่คันนี้จอดได้ เป็นไง กล้อง ผมว่าไปเขียนใบสั่งให้หน่อย เดี๋ยว นะฮะ ดูนะคันนั้นนะคันนั้น ผมว่าเขียนใบสั่งให้ผมหน่อยดิคันนั้นน่ะรถใครอ่ะ ผมว่า เดี๋ยวผมจะให้ไปเขียนใบสั่งคันนั้นนะ
ไอเนี้ยเจ๊เดี๋ยวคุยกับเขานะเจ๊จอดเริ่มจอดรถนะเนี่ยเขาเห็นเขา
ทำไม
ตรงนี้มันขาวแดงป่ะตรงนี้ขาวแดงป่ะห้ามจอดป่ะตรงเนี้ย
ให้เขาเนี่ย จะคุยเนี่ย
ห้ามจอดป่ะผมบอกพี่พี่ใส่เสื้อเอาประชาชน
เราถาม
ผมบอกพี่
เนี่ยเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไร
ผมบอกพี่
อะไร
ผมบอกพี่ ผมไม่พี่เกี่ยวพี่เขา ดูนะ ดูนะ
เข้าไปแล้วครับเข้าไป
สภ.กำแพงแสน ผมมีสิทธิ์แล้วไปถ่ายเขางั้นน่ะ ไปถ่ายรูปเขาได้รับอนุญาตยังไงแล้วเข้ายังไง ไปไหนเรื่องอะไร น้องเรื่องอะไรน้อง ฮะเอาแบบขี่มาป่ะ
อยู่กับใครอยู่กับใครนะ ฮะ
เอา นะครับกำแพงแสนนะครับตรงสามแยกนะฮะสามแยกไฟแดง นะครับไฟแดงเมื่อกี้ น่าจะมีรถเจ้าที่ตำรวจนะครับอยู่บริเวณนี้นะตรงนี้นะเห็นปะบริเวณนี้ไม่สมควรจอดนะเป็นไฟเป็นสี่แยกนะครับไอ้สามแยกนะครับสามแยกไฟแดงแล้วบริเวณนี้ห้ามจอดตลอดแนวนะครับแต่มีตรงนี้มันไม่ได้เขียนนะครับแต่มีแดงอยู่นะฮะ มันน่าจะลบเลือนไปแล้ว นะครับเห็นไหม มีแดงอยู่นะครับนี่เห็นไหม แดงอยู่เมื่อกี้คันนี้มาจอด นะฮะ ดู เห็นไหม ตำรวจทำได้ครับตำรวจ ขาวแดง มีนะมีใบสั่งนะ มีใบสั่งด้วยคนเดียวเห็นไหม ใบสั่ง ยิงคนเดียว นะ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสามแยก กำแพงแสนนะครับสามแยกกำแพงแสน เอาไง เอาไป เจ้าตำรวจจำได้นะครับเจ้าตำรวจจำได้ นะฮะ ก่อนหน้านั้นท่านได้เห็นแล้วนะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะครับมีคนเดียวนะครับที่ยืนตรงบริเวณนี้นะครับพร้อม ใบสั่งคนเดียวนะครับคนเดียว
ต้องเดี๋ยวเอาไปที่สภ.ครับผม
เอกสารเรามีเปล่า
เพราะไอ้ บอม
เอกสารมีเปล่าเราอะ ฮะเอกสารมีเปล่าเราอะ
อะไรนะครับ
เอกสารมีไหมเราอะ
ไม่เข้าใจ
คุยกัน
ฮะ
ไม่เข้าใจนะ
รู้เรื่องไหม
มีเอกสารรถไหมรถคันนี้ซื้อมาเนี่ย มีไหม มีเปล่า มีไหนอะ
มีครับ
เหรออ๋อ โอเคโอเค
ไป
นะ
เดี๋ยวเอาไปนู่นเอาไปที่นู่นเดี๋ยวจะไปสเอาไปโรงพักพาสปอร์ตอยู่นู่นเหรอเอาไปที่นู่นไปที่โต๊ะ
มีพาสปอร์ตไหม มีพาสปอร์ตไหม มีใบขับขี่ไหม มีอยู่ไหน
มีน้อง
ลืมมา เอาเข้าไป
ผิดไหมไม่พกอ่ะ
เอาว่ากันไปอันนี้ว่ากันไปอันนี้ว่ากันไปแต่ตอนนี้พี่ตอนนี้เมื่อกี้พี่ขอร้องพี่เขียนใบสั่งพี่ไม่ยอมเขียนเมื่อกี้
ผิดป่ะ อ้าว
ขอร้องพี่ทำไมไม่เขียน บริเวณนี้ควรจอดไหมพี่ ฮะ หมวดมันสมควรจอดไหมบริเวณเนี้ยสมควรที่เรียกประชาชนเข้ามาจอดตรงนี้ไหม ผมถามใบสั่งท่านอยู่ยืนคนเดียวได้เขียนใบสั่งเนี่ย
ช่วงเนี้ยมัน7 วันอันตรายเพราะ
7 วันอะไรก็จริงอยู่ท่านทำไม่ถูกต้อง ท่านก็ทำไม่ถูกต้องดิ มันมีระเบียบมันมีนั่นอยู่ท่านก็ทำไม่ถูกต้องดิ เนี่ยมันสมควรจอดไปแล้วตรงเนี้ยขาวแดงอ่ะ จะเรียกแม่ประชาชนตรงเนี้ยขาวแดงเนี่ยรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ต้องรู้ดิมันสมควรจอดแล้วไม่จอดบริเวณเนี้ย ไม่ใช่เป็นเจ้าที่ทำอะไรทำอะไรก็ได้นะ สภ.บางแสนนะครับ ร้องขอเมื่อกี้เรียกทำไมไม่ได้ยิน เราร้องขอคันเมื่อกี้จอดหน้าท่านให้เขียนใบสั่งไม่กล้าเขียนเลย พวกเดียวท่านเองนี่ นะ ขาวแดงนะครับนี่ขาวแดง นะขาวแดง ตลอดเลย อันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปนะไฟแดงนะครับบริเวณนี้สามแยกกำแพงแสนนะครับยืนคนเดียวนะครับมีมาสองท่านอีกท่านหนึ่งเปลี่ยนชุดข้าราชการแล้วเขียวไปแล้วอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้า ผมร้องขอให้ท่านผู้หมวดเนี่ยเขียนใบสั่งให้ไม่ยอมให้เขียน ทำแกล้งไม่ได้ยิน เนี่ย แดงตลอดแนวเลยเนี่ยแดงยาวเลยเนี่ยแล้วบริเวณนี้สมควรนะ สมควรที่ไม่อยากไม่ให้จอดเลยเนี่ย ไม่สมควรจอดด้วยบริเวณเนี่ย แล้วทำถูกจะกลัวอะไรอ่ะ ไปแล้วเนี่ย เห็นไหมไปแล้ว โอ้ ทำไม่ถูกต้องดิ ผมสมควรจอดไหมนะถามเนี่ยเอาตรงเนี้ยรถเข้ามาเร็วๆเนี่ยครับ เนี่ย มาเร็วเงี้ยเนี่ยสมควรจอดไหมตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยสมควรจอดไหมเนี่ยเห็นไหมขาวแดงเนี่ย มันสมควรจอดไหม เขาเรียกประชาชนเข้าไปเนี่ยแล้วใบสั่งอันนึงเนี่ยจอดยืนอยู่เนี้ย มันสมควรไหมนี่เป็นสามเป็นสี่แยกเนี่ยสี่แยกกำแพงแสนเนี่ยทางเข้าวัดเนี่ย วัดสว่างชาติ ประชาบำรุงเนี่ยตรงเนี้ย ไปแล้ว อะไรที่มันทำถูกก็ทำไปสิ บินเดี่ยวนะบินเดี่ยว โอเคนะฮะขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่อะไหรอ่ะผมลืมไปแล้ว29นะครับธันวาคม2565นะฮะเวลาประมาณ18 นาฬิกานะครับตอนหน้า 18 นาฬิกานะฮะ นำเสนอนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะฮะไม่มีการติเจ้าที่นะฮะถ้าเจ้าที่ทำถูกนะทำไปนะฮะแต่ลักษณะแบบนี้ผมว่าไม่เหมาะไม่ควรนะครับในการเรียกประชาชนเข้ามาจอดอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับ